ได้น้ำบ่ ได้นะครับนี่ เป็นหวกกบ สวัสดีเช่นเคยวันนี้นะครับหากินง่ายๆนะครับวิถีคนอีสานเราก็จะมาดูกันว่าเราจะได้หวกหรือเปล่านะใครรู้จักหวกบ้าง นี่หากินง่ายๆหาหวก รู้จักหวกบอหวกกบ
โอ้รถเป็นลมอีก
ยังคือโลมแท้ เอาไม้ออกก่อนบ่
บ่ได้สน
อุปกรณ์ของเราก็นี่ นี่นะครับ โอ้ยเต็มสระเลยเนาะ มา มา เรามาลุ้นกันว่าหวกมันจะเป็นตัวจังได
ผมแล้ว
อันนี้ ภาษาบ้านๆนะครับคนอีสานเขาหาวิถีชีวิตนะครับการอยู่การกินแบบนี้แหละ
มีไม่รอบฟังเลยนะ
มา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 เอาฝั่งนั้น นะอันนี้เขาตักมาเรื่อยๆ มาขึ้นฝั่งนี้ นะครับเราก็จะมาลุ้นกันว่าจะมีหวกหรือเปล่า วันนี้หาหวกหนึ่งวัน เราก็มาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่าตอนนี้ไม่มีอะไรนะมา
ไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามดังเทพี
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ทิ้งฉันไว้อยู่ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปองได้ของรัก
เอาขึ้นมาเบิ้งเอาขึ้นมาดู
แค่เท่า
ได้ไหม
ก็พอ ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจ
ถูกบ่ถูกบ่
ขอพรจากดาว
หวก ใส่หวกหวก
ไม่ต้องห่วง
กบอู้กบ ฮะ แม่มันเหรอ โอ้นี่คือหวก นั่น
นั่นนี่ถือบ่ล่ะ
กบ ปลิงปลิง
เหี้ยปิงเลย แทนท่านฮะขานี่
กบ
อ่ามึง เจ้าบ่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ไปแล้ว
บ่เดี๋ยวค่อยสิเอ็นซื้อออกเอาห่วงหน่อยห่วงใหญ่ไปนำกันเลย
อันนี้หวก นี่นี่นี่หวกหวกพี่น้องนี่หวก อืม
อาจจะไปฮอนล่างอีกทีนึง
นี่คือหวก
หัวกบก็มีตัวแล้วนี่
นี่แม่เสีย แม่ละงำ
แม่ก่อสาร
แมงละงำ อันนี้คือ แมงละงำเอ้ยแมงข้าวสาร อร่อยแซ่บหวกแก้ว ไปลองแนะนำบ่
กูบ่บ่คือ อยู่คนมีแต่หัวกบล้วน แล้วฝากไป มันนึงยาสอนอีกวันรอบนึง ลงน้ำเลยดอก เออก็บริยานเนี่ย
ล้างก่อนล้างก่อนนะครับ จะได้เก็บง่ายหน่อย
สาวสาวสาวออก
เอาฝุ่นออก
เป็น
ใช้ปิงมาหันนะ
ดูแมงละงำนี่อันนี้นั่นดู
โอ้ย
นี่แมงละงำนี่
นี่ปิง
นี่ ของแสบ
อืม อันนี้คือปิงข้าวปิงควายนี่ นี่ปิงควาย นี่
แต่อยู่หันนั้นซ้ำใหญ่ๆกว่านี้แล้ว หัว
ไม่เอา
หัวแก้ว มีแต่หัวแก้วล้วนบ่สกปรกซะ
นี่คือแมงละงำ
หัวกบ หัวกบ
หมกกบ
ลูกออส
อ๋อลูกออสลูกออส ว่าต้องหวกหวกไรเขาก็บ่ฮู้จักเนาะ
เออ
ลูกออสลูกออส บาทเดียว
ไปหาเอา อัน อันนี้นะ ลงมาอีกโอ้โหเจ้าย่านยังเนี่ยนี่
ปิงย่านปลิง
โอ้
ตุกตุกลงน้ำได้น้ำปะ
ใส่ใส่
แล้วก็ ลงอีกครั้งหนึ่ง ครั้งเดียวสองครั้งนะครับพอ นะแล้วก็ไปที่อื่นต่อ ก็ไปลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า พอ นี่ปะ
นี่ทำนี้พอดี เสีย ใส่เบ็ดกับซ้ำนี่พอดีเลยนี่
อืม
นี่นี่นี่คอยสิบอกรุ่นได้มันทน
เจ็บ
นี่ ลูกหวกเด้อซื้อลูกหวกคือกัน นี่รุ่นนี้ ทน
มันเลือกบ่ได้ยังเขาขายมันนี่
ก็ตัดให้เลิกแล้วตักให้เลิกเนาะเลิกบ่ได้
หนึ่งกับยำ
ให้จุ๊บ
ช่วงเช้าๆมันจะเพิ่งไปซื้อตอนเช้า
เราก็ดูผลงานที่ได้นะครับนี่ เป็นหวกกบนะเป็นแมงละงำ ไปเราก็จะไป หนองต่อไปไปหาที่อื่นไปอีกสัก นิดนึง ตอนนี้เราก็ได้แล้วนิดนึงก็จะไปอีก
โตก็ถือว่าโต
อ่ะเราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็จะ หาฮวกกันต่อไปนะครับฮวกหมายถึงลูกออดนั่นแหละนะครับลูกออด ตอนนี้ผมก็อยู่ทุ่งนะครับนี่ นะครับเป็นทุ่งนาของชาวบ้านนะครับตอนนี้ก็เป็นฤดูทำนา นะครับนู่นสองตาที่จะทำนาอยู่ ทางนู้นนะครับ อันนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับ วิถีชีวิตนะครับของคนบ้านๆก็แบบนี้แหละนะครับความสุขที่ นะครับได้ทำได้ปฏิบัตินะครับเมื่ออยู่บ้านนะไม่ว่าจะทำในรูปแบบไหนก็ตามนะครับก็แล้วแต่บุคคลเป็นคนๆไปนะครับบางคนก็อยู่ไร่บางคนก็ไปป่าไปภูเขา นะครับส่วนผมไปทุกอย่างเลยนะครับแม้กระทั่งทุ่งนามาหาฮวกลูกออสผมก็มานะ อะไรที่มีใครชวนผมไปหมดนะครับขอแค่ว่าอ่า สิ่งที่เราทำที่เราปฏิบัติเรามีความสุขนะครับก็มาดูกันนะครับวิธีหาฮวกของคนอีสานนะครับ อันนี้เป็นทุ่งนา ฤดูทำนาแล้วไปเราเอาสระนี้ หาฮวกอย่างเดียวนะครับไม่เอาปลาเพราะว่าเป็นสระชาวบ้านของชาวบ้าน นี่เราก็ชีวิตบ้านๆนะครับเป็นสระนะเป็นสระตามทุ่งนาของชาวบ้านนะครับแต่คือชาวบ้านแถวนี้เขาไม่ได้หวงกันนะเราสามารถหา เลี้ยงชีพหรือว่าหารับประทานได้นะครับเฉพาะฮวกนะครับหรือว่า เป็นปลาเป็นอะไรก็ไม่เอานะครับเผื่อเป็นปลาปล่อยปลาอะไรแล้วก็ปล่อยลงน้ำเหมือนเดิมนะครับเราจะเอาเฉพาะลูกออสนะครับแล้วก็ฮวกนั่นเองนะ ไปเลย ไปคืนฝุ่นเลยบ่ ไปเราก็ไปรอฝั่งนู้นพี่น้อง นี่คือ พะแยง ไม่รู้เขาเรียกอะไรเขาเอ่นยังว่าภาษาไทยวะ อ้วนเนาะ อ้วนเนาะอ้วนแยงบ่ นะเป็นทุ่งนาของชาวบ้านหมดเลยนะครับที่ไปหากินหาอะไร นะครับไม่ว่าจะเป็นหาผักหาหญ้านะครับชาวบ้าน ไม่ได้หวงนะครับไม่เหมือน อ่าที่อื่นนะครับอาจจะล้อมรั้วขอบชิดอะไรต่างๆนะครับแต่แถวนี้คือ หาได้นะครับหาได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำสัตว์บกอะไรก็แล้วแต่เป็นกบเป็นเขียดนะครับตรงนี้ติดนะครับเนินห้าร้อยที่เจ้าสี่ขาอยู่ข้างบนนะครับนี่ นู่นเนินห้าร้อยก็อยู่ติดๆนะครับแล้วก็ชาวบ้านเหยียบกับระเบิดเยอะนะครับแถวนี้นะ ผมก็เคยเล่าไปแล้วนะครับ มาเราก็มาลุ้นกันต่อ
แค่เท่านั้นก็พอ ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจให้ครอบครอง ขอพรจากดาวได้ไหม ถ้าเขายังอยู่แสนไกลช่วยพาเข้ามาใกล้ๆฉันที
โอ้หกกบ หกกบเขียดจดา
นี่แหละก็เอาแต่อยู่ที่ไปเฮ็ดบนนี่ลูก ตอนบ่อยู่
เขย่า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 ลงไปให้มันอยู่ที่เดียวกัน
เป็นไหม
แล้วก็เอาไปลงน้ำเออคมคมคมคู่คม
ไม่ต้องสวยเด่นไป
จับเอาเลย
งดงามดังเทพีแค่รักแล้วไม่ทิ้งฉัน
เออ
โอ้กบ
ไว้อยู่ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปองได้ครองรักกันเนิ่นนานแค่เท่า
แมงตะเต่า
เออทำนี้ยังใครอยู่เด้ บหลีใช่เบิดป่ะนี่นี่นี่สองเขาเห็นมันซ้ำหนีอยู่หมด
ใจให้ครอบครอง
สบาย
ขอพรจาก
มีอะไรลูก นี่แม่งแสบ
ได้ไหม ถ้าเขายัง
แม่งงองแงง
ไกลช่วยพาเข้ามาใกล้ๆฉัน
ไม่
นี่คือหวกกบหวกกบลูกอ๊อดนั่นเอง
ไปงดงาม
แมงก้องแขนก็มี
แค่รักแล้วไม่ทิ้งฉันไว้ ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปองได้ครองรักกันเนิ่นนาน
แย่ อีพ่ออีแม่อี โอ้ยังอยู่ ผู้ใหญ่นั่นมันรักกัน เรียนคอยสอนใดมื้อนะ
สาบาทสาบาทไว้ที่ความมาพี่ความบ่แล้วเราสิไปใส่มือแรงนี่
นะครับนี่คือวิถีชีวิตของคนบ้านๆนะครับนี่ ฮวกกบนะครับหรือว่าลูกออสตัวใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปใส่เบ็ดดูนะครับถ้าเกิดว่าได้ไปนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับวิถีบ้านๆนะครับเหยื่อฮวกนะครับหรือเหยื่อลูกออสนะครับจะเอาไปใส่ อ่าเผื่อได้ปลากดนะครับหรือว่าปลาดุกที่เขาชอบนะครับตามภูเขานู่นข้างหลังผม นะครับภูเขาที่อยู่ข้างหลังผมนะครับมันจะเป็นอ่าน้ำ คลองใหญ่นะครับเป็นโดมอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปใส่ลองดูนะครับถ้าเกิดว่าได้ไปนะครับเดี๋ยวจะถ่ายทอดเป็นคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเดี๋ยวอีกประมาณสัก สองสาม วันนะครับวันสองวันผมก็จะขึ้นภูเขานะครับรอยต่อเขตพี่น้องสปป.ลาวนะครับก็จะไปหาอ่าประจนภัยนะครับเอาชีวิตรอดนะครับอยู่กลางป่าเช่นเคยนะครับเดี๋ยวถ่ายทอดเป็นคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนได้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับก็มาลุ้นก่อนนะครับมาลุ้นการ หาฮวกก่อนนะครับลูกออสนั่นเองนะครับรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ เอารอบสุดท้าย อึบ อึบ มีไหมมีไหมอุ้ยปลาปลาปลา ปลาเฮ้ยยังอ่ะปลางู งูเหรอ ปลามันเป็นปลานะมันหัน มันเป็นปลาตัว ปลางูงูปลา งูปลาป่ะ ใช่ล่ะ ใช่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 โอ้นั่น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  กบก็มี อู้กบ โอ้ มีกบวะเนี่ย อหย่างจับงู
งูปลางูปลา
ปึ๊บอืม
เอาปากกัดเลยน้องคน
กบกบกบ
จับเอาไหมเอาอยู่บ่
บอบอ
ปล่อยเนาะ
ปล่อยเลยปล่อย อ่า
เขาเอาลูกอีก มันนั่นปล่อยทิ้งสามสี่ตัวนี่ ไอ้เรื่อง
อืม
ไว้สาวตัวนี้ออกก่อนนะ จุ่มสิ
มาอีกแล้ว ตอนนี้ว่าบ่มีตัวแต่กัน
ปิ้งบ่
กันว่ากันว่ามีปิงเจ้าสิลงอยู่
เราเฮ็ดเอง ซื้อได้น่าจะรวยโอ้ยบักบาดมือเว้ย
เป็นหวกกบนะเป็นแมงละงำ ไปก็จะไปทำอาหาร พอแล้วไป ไปโอเคนะครับก็ได้พอสมควรอยู่นะ ได้พอกินนะก็ไม่ได้เอาเยอะนะครับเป็นแม่เขาเป็นตัวพ่อตัวแม่นะครับเป็นกบนะก็ปล่อยนะครับไม่ได้เอานะ เอาไว้อ่าให้เขาผสมพันธุ์นะครับ แล้วก็ออกลูกแผ่หลานออกมาอีกเยอะๆนะครับนะแล้วก็เราก็มาหา อ่าลูกอ๊อดนะครับหรือฮวกนะครับไปทำอาหารนะไปหมกไปแกงไปต้มยำทำแกงได้หมดนะครับเป็นวิถีบ้านๆชีวิตคนอีสานก็แบบนี้แหละนะครับอยู่กับบ้านนะครับชีวิตบ้านๆมีความสุขที่สุดแล้ว นะครับลองหาดูนะครับค้นหาดูว่าเราชอบอันไหนนะครับเราก็ลองลงมือทำลงมือปฏิบัติดูนะครับสิ่งไหนที่เราชอบนะแล้วเราจะมีความสุขเองนะครับธรรมชาติบำบัดนั่นเองนะครับไป นะครับคนบ้านนอกก็ไม่มีอะไรนะครับนะชีวิตบ้านๆนะครับนี่ก็เป็นมันสำปะหลังนะครับเป็นไร่มันสำปะหลังแล้วก็ปลูกปาล์มนะครับปลูกปาล์มบ้างแล้วก็ทำนานะครับทำนานะเป็นชีวิตวิถีของคนอีสาน นะครับนี่ ได้มาแล้วก็เอามา บีบขี้ บ่เอาขี้ออก ทีละหน่อยเฮ้ยสามสี่แล้ว แกงเอาตักขึ้นมาให้บุงเนี่ย อุ้ย แกงฮวก
ยาบ่ดีหนึ่ง